เลข 55 นะคะ PA
อันนี้ PA
นักแข่งจากนิวซีแลนด์นะคะ
บิดานันบุญนะครับแชมป์ปี
สมยศนะคะพานุพงศ์สมสวัสดิ์นะคะ
2 พานุพงศ์สมสวัสดิ์ เบอร์3นี่เป็นอนุกูลพิบูลศรีชัย29โจณัฐวุฒิพุทธมาศ321ทีเดชจักริน35ณัฐพลปัญญาเครือปื้ม74พิชิพรเท้ากาหลงนะครับทั้งหมด8คัน
หมายเลข 35 นะคะ มาจากจังหวัดลำปางนะคะ
235ไม่ไปซะแล้วอาจารย์แน็กดึงไว้ พี่เลี้ยงหลายแท้ TRTC ก็ได้ นะครับออกมานี่เบอร์1นะครับปกติถ้าอยู่บ้านเราแต่ก่อนก็เป็นเบอร์93นะครับเจ้ายศแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุด นะครับเบอร์3นี่ก็แชมป์ชิงแชมป์ประเทศไทยปีนี้นะครับรุ่นโนวิดนะครับ แล้วก็35อดีตแชมป์ปีที่แล้ว2321จักริน หักไปแล้ว หักไปแล้ว321จักริน รัตนภูมิจักรินนะครับรัตนภูมิ เจ้าที่เด็ด55 EPA นะครับบิดานัน บูลนะครับปีนี้ ลงเข้าประกวดชิงแชมป์ปี ประเทศไทยนะครับโดยคาวาซากิศรีสกลมอเตอร์สปอร์ตนะครับเข้าสารตาดอกฝ้ายนะครับส่งเข้าประกวด นะครับอันนี้แข่งเสร็จ คุณพ่อนะครับมิเชลบูลจะขับไปที่นิวซีแลนด์นะครับจะมาทันหรือเปล่าสนาม2อยู่อีก2ฝั่งนะครับที่ไปเก็บคะแนนสนาม2อยู่ที่มุกดาหารนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยถ้าใครมีโอกาสก็ไปให้กำลังใจชมและเชียร์กันได้นะครับ แล้วงานที่ฝากผมมานะครับ ป๋าอ้วนทุ่งนางามกับท่านนายกองค์การบริหารท่านนายกเทศมนตรีเทศบาล พังโคน นะครับบุญบั้งไฟวันที่5พฤษภานะครับจัดอยู่ที่สนาม เทศบาลพังโคนเหมือนเดิมนะครับเป็นงานเทศบาลเป็นงานเทศกาลประจำปีของพังโคนนะครับท่านนายกได้แจ้งข่าวมานะครับถ้าตรงกับ สนามไหนก็ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาจัดให้มันตรงกับประเพณีบุญพระเวทแล้วก็แห่บั้งไฟด้วยนะครับ